ตีนแมวขนหัวลุก เฝ้ามองดูคู่รักขณะหลับ กล้องวงจรปิดเผยให้เห็นผู้บุกรุกกำลังมองดูคู่รักขณะที่พวกเขานอนหลับอยู่บนโซฟาในบ้านของพวกเขาที่ชิคาโก เจ้าโจรสวมเสื้อฮูดดี้ลอบเข้าไปในบ้านหลังนี้ผ่านประตูที่ไม่ได้ล็อก แล้วก็ยืนอยู่บนบันไดจ้องมองลงมาอย่าง creepy Jack Mackercher และ Jordan Buranskas แฟนสาวของเขาไม่รู้ถึงเจ้าโจรขนหัวลุกที่ยืนมองดูพวกเขานานถึง 10 นาที แต่จอร์แดนสังเกตเห็นว่ากระเป๋าถือของเธอหายไป แจ็คก็เลยตรวจดูวิดีโอ ผู้บุกรุกรายนี้ได้มองดูคู่รักราว 5 นาที ก่อนจะเดินจากไป แล้วก็เดินกลับมาดูอีก 5 นาที ตอนแรกแจ็คสับสนว่าทำไมแฟนสาวของเขาสวมฮูดดี้ยืนอยู่ตรงที่บันได ทว่าเมื่อถามเธอกลับปฏิเสธ และบอกว่านั่นไม่ใช่เธอ ทั้งคู่ก็เลยต้องสยองอึ้งกิมกี่กันไปแบบคาดว่าเจ้าตีนแมวรายนี้จะเป็นผู้ต้องหาที่ขโมยของจากบ้านหลายหลังในพื้นที่ แต่ไม่ว่าจะยังไง นี่มันก็เหมือนกับฉากในหนัง Scary Movie เลยล่ะบรี